ชนต้นแบบเก่งและดี TO BE NUMBER ONE Idol ระดับจังหวัด จังหวัดนครสวรรค์ ครั้งที่ 14 ณ คอนเวนชั่นฮอลล์ ศูนย์ประชุมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา เพื่อคัดเลือกตัวแทนในการเข้าร่วมการประกวดแข่งขัน TO BE NUMBER ONE Idol 15 ประจำปี 2568 ในระดับภาคเหนือและระดับประเทศต่อไป ในโอกาสนี้ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา วิทยาลัยอาชีวศึกษา วิทยาลัยนครสวรรค์ และชมรม TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ร่วมกับจังหวัดนครสวรรค์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ และสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมทั้งชมรม TO BE NUMBER ONE ในจังหวัดนครสวรรค์ทุกชมรม ขอร่วมเฉลิมฉลองในกิจกรรมพิธีเปิดงานอันยิ่งใหญ่ และขอต้อนรับทุกท่าน ด้วยการแสดงวิพิธทัศนาที่เต็มเปี่ยมด้วยความหมายอันล้ำค่า ในชุดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี TO BE Idol นครสวรรค์ อำนวยการแสดงโดยท่านอาจารย์ ดร. ดาวรัตน์ สิริวิริยกุล วิภาภกะ อธิการบดี มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา อำนวยการฝึกซ้อมโดย แพทย์หญิงปราณี สิริวิริยกุล รองอธิการบดีฝ่ายการเงินการคลัง มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ฝึกซ้อมโดย อาจารย์ภาสกร รักกะ ผู้อำนวยการศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา นักแสดง นักศึกษาศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ชมรม TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และนักแสดงจากชมรมการแสดงวิทยาลัยอาชีวศึกษา วิทยาลัยนครสวรรค์ ขอเชิญทุกท่านรับชมได้ ณ บัดนี้
เก่งจัง อ่าฮะ เก่งจริง TO BE ที่ไหนละนิ่งเป็นบ้า TO BE ม.เจ้าพระยา เก่งจริงๆ เลยนะ อาหาใจมันหายวาบ อื้อหือ เท่จริง อ่าฮะ บึกบึน หน้ายืนคล่องแขนขนาด เก่งและดีโปรดทราบ เฟรดคอร์เนอร์เรารัก ช่วยดับทุกข์ในใจเรา เจ้าพระยาโดดเด่นชะมัด อุ้ย TO BE เราจัดกิจก ไม่เบา รีซักเซสนั่นแหละ best practice ร่วมมือพิชิตยาเสพติดไม่เก่า อยากกระซิบเบาๆรัก TO BE มอเจ้าพระยาจังเลยอื้อหือหล่อจังอ่ะฮะ มาดแมนนี่แฟนของใครกันเอ่ยทั้งเก่งและดีพอเอ่ยหล่อสวยด้วยสามเชยไอดอลแน่เลย ขอคุยด้วยสักคืน เจ้าพระยาโดดเด่นชะมัดอุ้ย TO BE เราจัดกิจกรรมไม่เบา ที่ซักเซสนั่นแหละ best practice ร่วมมือพิชิตยาเสพติดไม่เก่า อยากกระซิบเบาๆรัก TO BE มอเจ้าพระยาจังเลยอื้อหือหล่อจังอ่ะฮะ มาดแมนนี่แฟนของใครกันเอ่ยทั้งเก่งและดีพอเอ่ยหล่อสวยด้วยสามเชยไอดอลแน่เลย ขอคุยด้วยสักคืนอื้อหือเก่งจังอ่ะฮะเก่งจริงอื้อหือเก่งจังอ่ะฮะเก่งจริง
บอกเขาไปแล้ว บอกน้ำตาลไปแล้ว
อยากเป็นใครสักคนที่คนทั่วไปเขาจดจำ อยากเป็นใครคนนั้นที่มีความฝันเพียงเป็นหนึ่งของใครหลายคน มันคงไม่ยากเกิน ขอเสียงนะครับผม จะเดินไปสู่นั้นสวัสดีไอดอลทุกคนนะครับผม To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราต้องไปเรียนให้รู้ค้นให้เจอและให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เราถ้าว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้ใครๆจะไม่ยากเท่าไหร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นโอ้ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้ใครๆจะไม่ยากอะไร แต่ตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นพร้อมกัน To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ จะเก่งและดี To be number one To be number one ขอบคุณมากเลยครับผม